ครับ อะระหัง
สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ พุทโธ ภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ ปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ออกทางนี้นะ ออกทางนี้แล้วก็ออกทางนี้เลย
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโก ตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโต สังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปัน ภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัต ริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโย ขิเนยโยอัญชลิกรณิโยอนุต ปุญญเขตังโลกัสสติ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธัง
सब कम होगा।